ถ้าคุณคิดว่าคนที่เข้ามาในชีวิต เป็นแค่เรื่องบังเอิญ คุณกำลังพลาดบางอย่างที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คืนหนึ่งเสียงหนึ่ง และความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผยจะพาคุณย้อนกลับไปสู่เงาที่คุณเองไม่กล้ามอง เรื่องราวนี้ไม่ได้มีแค่ความเศร้า แต่มันมีบางอย่างที่คุณต้องค้นพบด้วยตัวเอง ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราโดยบังเอิญเพราะสิ่งเหล่านี้ ฝนตกพรำลงมาไม่ขาดสาย กลิ่นดินเปียกชื้นอบอวลในอากาศ เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนลึกเข้ามาในอก แสงไฟจากเสาไฟข้างถนนกระพริบไม่เป็นจังหวะ ขณะที่เธอยืนอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่ มือกำโทรศัพท์แน่น แต่สัญญาณไม่มี เสียงฝีเท้ากระทบพื้นน้ำแฉะๆดังมาจากด้านหลัง หัวใจเธอเต้นแรง ขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งแขน เธอหันกลับไปช้าๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงฝีเท้ายังคงดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอเริ่มก้าวถอยหลัง จนหลังชนกับลำต้นไม้เย็นเฉียบ กลิ่นอะไรบางอย่างโชยเข้าจมูก กลิ่นเหมือนดอกไม้แห้งปนกับกลิ่นเน่า เธอหลับตาแน่น พยายามบอกตัวเองว่านี่เป็นแค่จินตนาการ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง มีเงาบางๆลอยอยู่ริมสายตา เงานั้นเหมือนคน แต่ไม่มีหน้า เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เสียงหนึ่งกระซิบเบาๆข้างหู เสียงนั้นเย็นเฉียบราวกับลมหนาวจากใต้ดิน ฉันไม่ได้หลงทางฉันมาหาเธอ เธอแทบหยุดหายใจ ริมฝีปากสั่นระริก เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวเหมือนดึงเวลาให้ช้าลง แสงไฟข้างถนนดับลงทีละดวง จนเหลือเพียงความมืด และลมหายใจของบางสิ่งที่เธอมองไม่เห็น เธอยกมือขึ้นป้องหน้า แต่ไม่อาจหยุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ เสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นจากในใจ เสียงที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราโดยบังเอิญจำไว้ เธอรู้สึกถึงมือเย็นเฉียบแตะที่ไหล่ข้างหนึ่ง ร่างของเธอสั่นสะท้านไปทั้งตัว แล้วทุกอย่างรอบตัวก็หยุดนิ่ง เงียบ หนาวเย็น ลมหายใจเธอขาดห้วงไปครู่หนึ่ง แต่สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอยังคงไม่หายไป มันยิ้ม แม้ไม่มีใบหน้า และเริ่มพูดบางสิ่งที่เธอไม่อยากฟัง เธอยืนนิ่งอยู่กลางห้อง ห้องนั้นมืดสลัว มีเพียงแสงสลัวสีส้มจากหลอดไฟกระพริบมุมเพดาน ผนังรอบตัวเต็มไปด้วยภาพถ่าย บางใบซีดจาง บางใบขาดแหว่งเหมือนถูกฉีก เธอขยับเข้าไปใกล้ ในภาพแรกคือเธอในวัยเด็ก ยืนอยู่กับแม่ใบหน้ายิ้มแย้ม แต่ในภาพที่สอง มีเงาดำข้างหลังเธอ เงาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพที่สาม เงานั้นยืนชัดขึ้น สูงกว่าเดิมใกล้กว่าเดิม ในทุกภาพถัดไป เงาดำนั้นค่อยๆขยับมาใกล้เธอ จนสุดท้าย มันยืนอยู่ข้างหลังเธอ มือวางบนไหล่ เหมือนภาพถ่ายถูกถ่ายในเวลาที่เธอไม่รู้ตัว หัวใจเธอกระตุก เธอหันขวับไปมองข้างหลัง ไม่มีใคร แต่มือเย็นเยียบยังวางอยู่บนไหล่เธอ แม้ไม่มีเงาไม่มีเสียง เธอรู้ว่ามันยังอยู่ตรงนั้น เธอเริ่มร้องไห้ เสียงสะอื้นเบาๆดังท่ามกลางความเงียบ จากมุมห้อง เสียงเก่าๆของแม่ดังขึ้น อ่อนโยนแต่เศร้า ลูกไม่เคยอยู่คนเดียวเลยนะ เธอก้าวถอยหลังช้าๆ แต่มือที่มองไม่เห็นเริ่มกระชับแน่น เหมือนจะไม่ยอมให้เธอไปไหน แล้วประตูห้องก็เปิดออกอีกครั้ง แสงขาวจ้าส่องเข้ามาจนแสบตา มีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น เธอเพ่งมองผ่านม่านน้ำตา และรับรู้ได้ในทันทีว่า คนคนนั้นไม่ควรอยู่ที่นี่อีกแล้ว แต่เขาก็ยิ้มให้เธอ ยิ้มเหมือนครั้งสุดท้ายที่เธอเห็นเขาในโลงศพ เธอกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกจากลำคอเลยแม้แต่น้อย เธอพยายามขยับปาก แต่เสียงถูกกลืนหายไปกับอากาศรอบตัว ชายคนนั้นยังยืนอยู่ ในชุดเดิมที่เขาใส่ในวันจากลา เสื้อเชิ้ตสีเทาเปื้อนดิน และแววตาที่เคยอบอุ่นบัดนี้ว่างเปล่า เขาก้าวเข้ามา ทุกย่างก้าวเหมือนเวลาเดินถอยหลัง เสียงหัวใจเธอเต้นถี่จนปวดหู เธอถอยหลังชนกำแพง กำแพงที่เย็นเยียบและเปียกชื้น เหมือนมีบางสิ่งไหลซึมออกมาจากรอยแตกร้าว ชายคนนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ใกล้จนเธอได้กลิ่นดินเปียกและกลิ่นเลือดจางๆ เขาเอื้อมมือมาสัมผัสแก้มเธอเบาๆ มือของเขาเย็น แต่แผ่ความเศร้าออกมาราวกับพายุ เธอสั่นเทา ริมฝีปากสั่นพร่า อยากถาม อยากพูด แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอเหมือนถูกมัดแน่น เขากระซิบ เสียงเบาเหมือนลมผ่านใบไม้ เธอลืมฉันเร็วเกินไป น้ำตาไหลอาบแก้มเธอทันที หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น ฉันไม่ได้จากไปเปล่าๆ ฉันทิ้งบางอย่างไว้กับเธอ เธอเบิกตากว้าง ภาพหนึ่งแล่นผ่านหัว คืนที่เขาหายตัวไป คืนที่ไฟดับทั้งเมือง คืนที่เธอฝันถึงเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ตอนนั้นเธอคิดว่ามันเป็นแค่ฝัน แต่ตอนนี้ เธอรู้แล้วว่ามันไม่เธอก้าวถอยอย่างลนลาน หลังติดผนังหายใจหอบถี่ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก คอคืนอะไร เสียงเธอสั่นราวกับไม่ใช่เสียงของตัวเอง ชายคนนั้นยืนนิ่ง แววตาไม่เปลี่ยน แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเย็นลงอีก เหมือนอากาศถูกดูดออกจากห้อง เขาเอื้อมมือมาที่หน้าอกของเธอ วางฝ่ามือเบาๆตรงกลางอก เธอสะดุ้งรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน อุ่น แต่แทรกซึมลึกลงไปถึงกระดูก เสียงกระซิบกระชากสติกลับมา สิ่งที่เธอรับไปในคืนนั้น มันเป็นของฉัน เธอใช้มันมาตลอดโดยไม่รู้ตัว เธอสั่นหัว ภาพจำพร่าเลือนแล่นผ่าน คืนที่เธอรอดจากอุบัติเหตุอย่างปาฏิหาริย์ คืนที่เธอรู้สึกว่ามีคนยืนอยู่ข้างเตียงในโรงพยาบาล เสียงเตือนในหัวดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ได้แค่มาเพื่อพบเธอ เขามาเพื่อทวงบางสิ่งกลับไป มือที่วางบนหน้าอกเริ่มกดลึกขึ้น เธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น หูอื้อ ทุกอย่างหมุนวน เสียงรอบตัวกลายเป็นเพียงเสียงลมหายใจของเขา ถ้าเธอไม่คืนมัน ฉันก็จะอยู่ในนี้ตลอดไป ดวงตาเขามืดดำ ลึก และว่างเปล่าเหมือนหลุมไม่มีที่สิ้นสุด เธอกรีดร้อง พยายามดิ้นหนี แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น ในวินาทีนั้น เธอรู้แล้วว่า เธอไม่ได้เป็นแค่ผู้เห็น เธอคือผู้ถูกเลือก ตั้งแต่คืนนั้น ตั้งแต่เขาตายแทนเธอ ใช่ เขาค่อยๆโน้มหน้ามาใกล้ แล้วกระซิบอีกครั้ง เธอต้องคืนมันให้ฉัน เสียงหัวใจเธอดังในหู แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของเธอเอง หรือของเขา เธอพยายามเปล่งเสียง แต่ลมหายใจขาดห้วง ดวงตาพร่ามัว เหมือนโลกกำลังจมหายลงสู่เงามืด ชายคนนั้นยังคงอยู่ตรงหน้า มือยังค้างอยู่บนหน้าอกเธอ น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลผ่านมุมปากที่เริ่มชา เขากระซิบอีกครั้ง ช้าชัด เย็นเยียบ เลือดที่เธอมี มันเป็นของฉันครึ่งหนึ่ง เธอเบิกตากว้าง คำพูดนั้นแทงลึกเหมือนมีด ในหัวแล่นผ่านภาพอีกครั้ง ตอนที่เธอฟื้นขึ้นมา หมอพูดถึงผู้บริจาคนิรนาม คนที่ไม่มีชื่อในระบบ คนที่เข้ามาในห้องผ่าตัด แล้วไม่มีวันออกมาอีกเลย ตอนนั้นเธอไม่เคยถาม ไม่เคยอยากรู้ แต่ตอนนี้เธอรู้แล้ว เธอรู้ว่าทำไมเขาถึงกลับมา เขาไม่ใช่เงาในความฝัน เขาไม่ใช่ภาพหลอนจากความรู้สึกผิด เขาคือส่วนหนึ่งในตัวเธอ และเขากำลังจะเอาส่วนนั้นกลับไป เธอเริ่มหายใจไม่ออก แสงไฟในห้องกระพริบรัว ภาพรอบตัวเริ่มสั่นไหว เหมือนโลกกำลังแตกร้าว มือของเขากดลึกยิ่งขึ้น ราวกับจะล้วงทะลุเข้าไปข้างใน เธอพยายามยกมือขึ้น สั่นเทา อ่อนแรง ปลายนิ้วแตะที่แขนเขา สัมผัสได้ถึงความหนาวเหน็บเกินมนุษย์ แล้วเขากระซิบคำสุดท้าย เลือดของฉันจำได้ไหมว่ามันไหลเข้าร่างเธอยังไง วันนี้มันจะไหลกลับคืน เธอสะบัดหน้าหนี แต่แรงจากเขามากเกินจะต้าน เหมือนร่างกายกำลังถูกกลืน กลืนโดยบางสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจ เลือดในตัวเธอเริ่มร้อนจัด แผ่ซ่านจากหน้าอกกระจายไปทั่วแขนขา เหมือนมีไฟเผาจากข้างใน เธอกรีดร้อง แต่เสียงยังคงเงียบ ในหัวได้ยินเพียงเสียงชีพจร ดัง ตึก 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 แล้วภาพของเขาก็ซ้อนทับกับภาพสะท้อนของเธอ ไม่ใช่แค่ยืนตรงหน้า เขาอยู่ในตัวเธอ เสียงของเขาดังในความคิด ดังกว่าเสียงของเธอเอง เราคือหนึ่งเดียวกัน หลังจากวันนี้เธอจะไม่มีวันอยู่คนเดียวอีก เพราะเธอจะไม่มีวันเป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป น้ำตาเธอไหลพราก มือที่พยายามต่อต้านเริ่มอ่อนแรง หัวใจเต้นช้าลง เหมือนจังหวะสุดท้าย แต่ในห้วงวินาทีที่มืดมิด เธอเห็นบางสิ่ง เธอเห็นเขาอีกเวอร์ชันหนึ่ง ชายคนเดียวกัน แต่ยิ้ม ยิ้มด้วยความอบอุ่นเหมือนที่เคย เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงยื่นมือออกมา จากด้านในจิตใจของเธอเอง เหมือนจะบอกว่าเธอยังมีทางเลือก แต่อีกเสียงกลับตะโกนแทรกขึ้นมา ไม่ เธอสัญญาแล้ว แรงกดบอนอกเธอเพิ่มขึ้น เหมือนจะบดหัวใจให้แตกเป็นผง เธอหอบหายใจ รู้ว่าต้องตัดสินใจตอนนี้ ไม่เช่นนั้น เธอจะไม่เหลืออะไรอีกเลย เธอกำมือแน่น กัดฟันจนรู้สึกถึงเลือดในปาก เสียงกรีดร้องภายในหัวกลายเป็นเสียงเดียว เสียงของเธอเอง พอแล้ว เธอตะโกนออกมา แม้ไม่มีเสียงหลุดจากปาก แต่บางอย่างในอากาศสั่นสะเทือน มือที่กดอยู่บนอกหยุดนิ่ง ร่างของเขาชะงัก แสงในห้องเริ่มสว่างขึ้นช้าๆ เหมือนมีแรงบางอย่างย้อนกลับไปหาเขา เธอจ้องตรงเข้าไปในใบหน้าที่ไร้แวว ในดวงตาที่ไม่มีตา แล้วพูดในใจอย่างชัดเจน ฉันขอบคุณที่ช่วยฉัน แต่ชีวิตนี้เป็นของฉัน เงารอบตัวเริ่มกระเพื่อม คล้ายควันดำที่ลอยฟุ้งอยู่ในน้ำ เขาเริ่มสั่น ร่างที่มั่นคงค่อยๆแตกกระจายเป็นเศษเงาเล็กๆ เสียงร้องแหลมต่ำดังก้องจากทุกทิศทาง เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เธอหลับตาแน่น ท่ามกลางพายุเงาที่หมุนวนไปรอบตัว ภาพในหัวแล่นกลับมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเขา ตอนที่ยังมีชีวิต มือที่เคยจับมือเธอแน่นในวันที่เธอกลัว เขาเคยปกป้องเธอ และเธอรู้ ว่าเขาไม่ต้องการทำลาย แต่บางสิ่ง บางอย่างที่มากับเขา มันไม่ใช่เขาอีกต่อไปแล้ว เสียงสุดท้ายจากในเงานั้น แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความเสียใจ งั้นลาก่อน เงานั้นสลายหายไปกับอากาศ เหมือนไม่เคยมีตัวตน ห้องเงียบสนิท ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไม่มีใคร แต่เธอยังยืนอยู่ตรงนั้น ลำพัง ในความเงียบที่แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง เธอยืนนิ่ง ลมหายใจกลับมาเป็นจังหวะ แม้ยังสั่น แต่เต็มไปด้วยสติ อากาศรอบตัวนิ่งสงบ เหมือนทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหว เธอก้มมองฝ่ามือของตัวเอง มีรอยแดงตรงกลางฝ่ามือ เหมือนร่องรอยบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้ ไม่ใช่แค่จากภายนอก แต่ลึกเข้าไปถึงภายใน เธอรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เหมือนสิ่งหนึ่งหายไป และอีกสิ่งหนึ่งเพิ่งตื่นขึ้น ในเงาสะท้อนของกระจกฝุ่นเก่า เธอเห็นดวงตาตัวเอง แต่ลึกเข้าไปข้างในนั้น เหมือนมีเงาเล็กๆซ่อนอยู่ ไม่เคลื่อนไหว ไม่พูด แค่มอง เธอเบือนหน้าหนีจากกระจก สูดหายใจลึก แล้วเดินไปที่ประตู มือวางบนลูกบิดเย็นเฉียบ เปิดช้าๆ บานประตูส่งเสียงดังแผ่ว แสงแดดยามเช้าส่องลอดเข้ามา อบอุ่น และจริง เธอก้าวออกจากห้องนั้น ก้าวแรกหนักหน่วง แต่มั่นคง เสียงนกร้อง เสียงใบไม้ปลิว กลับมาอีกครั้ง เหมือนไม่เคยหายไป เธอหลับตาสูดกลิ่นอากาศสดใหม่ แต่ในความลึกของจิตใจ เธอรู้ดี ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราโดยบังเอิญ และไม่มีใครออกจากเราไปอย่างแท้จริงเช่นกัน เธอเดินต่อไปตามทางเดินแคบๆหน้าบ้าน เท้าสัมผัสกับพื้นหินเย็นๆที่เปียกชื้นจากน้ำค้าง ทุกก้าวคือความเงียบที่สะท้อนเสียงในใจ ดวงอาทิตย์ยังไม่พ้นเส้นขอบฟ้า แสงส้มอ่อนๆทาบทับเงาตัวเองบนพื้น แต่เงานั้นดูยาวเกินไป ยาวเกินกว่าความสูงของเธอ เธอหยุด หันกลับไปมอง ไม่มีใคร ไม่มีเสียง แต่บางอย่างในใจบอกให้เธอมองขึ้นไปที่หน้าต่างชั้นสอง ผ้าม่านขาวเคลื่อนไหวเบาๆแม้ไม่มีลม ราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ด้านใน มองเธอ เธอขยับริมฝีปาก ไม่พูด แค่ยิ้มจางๆ เหมือนเป็นคำบอกลาโดยไม่ต้องใช้เสียง จากนั้นก็หันกลับมา ก้าวต่อไปข้างหน้า ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง แต่ไม่ลืม เธอไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไร ไม่รู้ว่าเงานั้นจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ หรือจะกลับมาในรูปแบบไหน แต่เธอพร้อมแล้ว พร้อมที่จะรับมือ พร้อมที่จะจำ พร้อมที่จะเผชิญกับทุกคน ทุกสิ่ง เพราะในที่สุด เธอก็เข้าใจแล้วว่า ทุกคนที่เดินเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าในรูปของความรัก ความเจ็บปวด หรือความกลัว ล้วนมีเหตุผลของการปรากฏตัว ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราโดยบังเอิญ แม้แต่เงาที่เราพยายามลืมมากที่สุดก็ตาม เธอก้าวเดินไปตามถนนที่เงียบสงัด สองข้างทางมีเพียงเสียงสายลมพัดผ่านต้นไม้ ใบไม้ปลิวร่วงลงมาทีละใบ เหมือนเวลาค่อยๆลอกตัวออกจากอดีต หัวใจเธอเต้นช้าแต่มั่นคง ในความว่างเปล่ารอบตัว เธอสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่เคยเงียบหาย บางอย่างที่เธอไม่เคยได้ยินชัดเจนมาก่อน เสียงของตัวเธอเอง ความคิดของเธอ ที่ไม่ถูกรบกวนด้วยความกลัว หรือเสียงของใครอีกคน เธอหยุดยืนที่หน้าป้ายรถเมล์เก่าๆ ป้ายที่มีรอยขีดเขียนด้วยปากกาหมึกดำ ชื่อของเขา ชื่อของเธอ ล้อมกรอบรูปหัวใจเล็กๆ ภาพในอดีตแล่นผ่านหัวเหมือนแสงวูบ เสียงหัวเราะของเขาในวันฝนตก วันที่เธอลืมร่ม วันที่เขายืนรอเธอตรงนี้ ด้วยรอยยิ้มแบบเดิมที่ยังชัดในความทรงจำ เธอเอื้อมมือไปแตะตัวหนังสือบนแผ่นเหล็ก เย็น แต่ไม่เหมือนความเย็นของความกลัว มันคือความเย็นของความคิดถึง และการให้อภัย เธอยืนอยู่นิ่งๆ ฟังเสียงหัวใจตัวเองเงียบๆ ก่อนจะหันหลังให้ป้ายรถเมล์นั้น แล้วเดินจากไป ปล่อยให้ชื่อของเขาอยู่ตรงนั้น กับความทรงจำ และความจริงที่ว่า เขาเคยอยู่ และเขาจะยังคงอยู่ ในแบบที่ไม่ต้องแย่งพื้นที่จากใครอีกแล้ว ในแบบที่เธอยินดีจะเก็บไว้ อย่างเงียบงัน และเต็มใจ ขณะที่เธอเดินห่างออกมา ลมแผ่วเบาพัดผ่านแก้ม เหมือนสัมผัสสุดท้ายจากใครบางคน เธอไม่หันกลับไปมอง เพราะรู้ว่าไม่จำเป็นอีกแล้ว หัวใจเธอเบาขึ้น ไม่ใช่เพราะสิ่งที่หายไป แต่เพราะสิ่งที่เธอเลือกจะปล่อย ทุกก้าวที่เธอก้าว เต็มไปด้วยความรู้สึกใหม่ ความกลัวยังอยู่ แต่ไม่ได้ควบคุมเธอ ความทรงจำยังอยู่ แต่ไม่ได้ทำให้เธอเจ็บ เสียงของเขาเงียบลง ไม่ใช่เพราะเขาหายไป แต่เพราะเขาได้พักแล้ว เธอหายใจลึกอีกครั้ง รับรู้ถึงน้ำหนักของการมีชีวิต น้ำหนักที่ครั้งหนึ่งเธอแบกไว้โดยไม่เข้าใจ และตอนนี้ น้ำหนักนั้นกลายเป็นบางสิ่งที่เธอเลือกจะถือไว้ด้วยมือของตัวเอง ไม่ใช่เพราะต้องการชดใช้ แต่เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของเธอไปแล้ว ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น แสงอาทิตย์แตะขอบเส้นฟ้าอย่างช้าๆ อุ่น จริง เหมือนทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น เธอก้มมองเงาของตัวเองที่ทอดยาวบนพื้นถนน คราวนี้มันพอดีกับตัว ไม่มีเงาอื่นทับซ้อนอีก เธอยิ้ม เงยหน้าขึ้น และเดินต่อไปข้างหน้า อย่างคนที่รู้แล้วว่า ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราโดยบังเอิญ เพราะแม้แต่เงา ก็มีเหตุผลของมันเสมอ ยิ่งเธอเดิน เสียงฝีเท้ากระทบพื้นยิ่งชัด ไม่ใช่เพราะถนนเงียบ แต่เพราะเธอเริ่มฟังเสียงตัวเองจริงๆ บ้านหลังเล็กๆริมทางปรากฏขึ้นในสายตา หลังคาเก่าต้นไม้ใหญ่โอบล้อม หน้าต่างเปิดทิ้งไว้รับแดดอ่อนๆ เธอหยุดยืนหน้าประตูไม้ที่คุ้นตา ลมหายใจหนึ่งลึกก่อนยกมือเคาะ เสียงเคาะไม้ดังก้องในความเงียบ ไม่มีใครตอบ แต่เธอไม่รีบร้อน เธอแค่ยืนรอ ไม่ใช่เพราะต้องการคำตอบ แต่เพราะรู้ว่าในบางครั้ง แค่การยืนอยู่ตรงนั้น โดยไม่หนีอีกต่อไป ก็คือคำตอบที่สำคัญที่สุด เธอมองเข้าไปข้างใน ผ้าม่านพลิ้วไหวจากลมเช้า บนโต๊ะเล็กๆมีกรอบรูปหันหลัง เธอเดินเข้าไปช้าๆ จับกรอบรูปนั้นพลิกกลับมา ใบหน้าสองคนในภาพยิ้มให้กล้อง มือของเขาวางบนไหล่เธออย่างอบอุ่น เธอไม่ร้องไห้ แค่หลับตาลง ปล่อยให้ความทรงจำไหลผ่าน โดยไม่ต่อต้าน โดยไม่ยึดติด โลกภายนอกยังคงเคลื่อนไหว แต่ภายในเธอสงบนิ่ง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และนั่นคือสิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้ สิ่งที่เธอเข้าใจในที่สุด ว่าความเจ็บปวดที่เคยฝังลึก มันไม่ใช่คำสาป แต่มันคือการเปลี่ยนแปลง คือบทเรียนที่แฝงอยู่ในเงามืดของชีวิต และเมื่อเธอก้าวข้ามมันมาได้ แสงในตัวเธอก็ไม่ต้องกลัวเงาอีกต่อไป เธอค่อยๆวางกรอบรูปลงบนโต๊ะ ปลายนิ้วไล้ตามขอบไม้อย่างแผ่วเบา ไม่ใช่การอำลา แต่เป็นการวางใจ เธอเดินไปเปิดหน้าต่าง ปล่อยให้ลมเช้าพัดเข้ามา กลิ่นดินชื้นจากสวนหลังบ้าน กลิ่นกาแฟอ่อนๆลอยมาจากบ้านถัดไป ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่ภายในเธอเปลี่ยนไปแล้ว เธอเดินผ่านห้องเก่า ห้องที่เคยใช้ซ่อนตัวจากโลก ที่เคยเป็นที่เก็บความทรงจำที่เธอไม่อยากแตะต้อง ตอนนี้ประตูเปิดอยู่ แสงส่องลอดเข้ามาเต็มห้อง เธอหยุดมองสักครู่ แล้วเดินเข้าไป มือแตะผนัง แตะรอยขีดเก่าๆที่เขาเคยวัดส่วนสูงให้เธอ เธอยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มที่ปิดบังความเจ็บ แต่เป็นรอยยิ้มที่ยอมรับมันได้อย่างสงบ ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น ทุกคนที่เคยผ่านเข้ามา เธอไม่อยากลบ ไม่อยากหนี เพราะพวกเขาทิ้งร่องรอยไว้ในเธอ ทั้งดีและร้าย และร่องรอยเหล่านั้น คือสิ่งที่ทำให้เธอเป็นเธอในวันนี้ เธอเปิดลิ้นชักไม้ใบเล็ก จดหมายเก่าภาพถ่ายเก่าสมุดบันทึกสีซีด ทุกชิ้นเหมือนหายใจได้ เหมือนรอให้เธอกลับมาเปิดดู เธอนั่งลงเงียบๆ เปิดสมุดหน้าแรก ลายมือเขายังชัดเจน สำหรับวันที่เธอลืมว่าเคยเข้มแข็งแค่ไหน เธอหลับตา ให้หัวใจจดจำประโยคนั้นอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพื่อติดอยู่กับอดีต แต่เพื่อก้าวต่อไป อย่างคนที่รู้แล้วว่า เธอไม่เคยเดินอยู่คนเดียวเลยแม้แต่วันเดียว เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วนอกหน้าต่าง แสงแดดลอดผ่านม่านบางๆ ทอดเงาลายลงบนพื้นไม้เก่า เธอหลับตาเงียบๆซึมซับทุกสิ่งรอบตัว ทุกเสียงทุกแสงทุกกลิ่น คือหลักฐานว่าชีวิตยังดำเนินอยู่ และเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน สมุดบันทึกยังค้างอยู่บนตัก เธอลืมตาขึ้นช้าๆ หยิบปากกาด้ามเก่าขึ้นมา แล้วเริ่มเขียน ตัวหนังสือแรกออกมาไม่สวยนัก มือยังสั่นเล็กน้อย แต่เธอไม่หยุด ทุกถ้อยคำคือการปลดปล่อย เป็นการพูดกับตัวเองอีกครั้ง ด้วยความเข้าใจ เธอเขียนถึงคืนที่มืดที่สุด ถึงเสียงที่ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่จากความกลัวในใจ ถึงเงาที่หลอกหลอนในกระจก แต่ก็ทำให้เธอกลับมามองตัวเองตรงๆได้ในที่สุด หน้าแล้วหน้าเล่า ตัวหนังสือเต็มไปด้วยความจริง ไม่มีการปกปิด ไม่มีการแต่งแต้มให้สวยงาม เพราะตอนนี้เธอไม่กลัวที่จะซื่อสัตย์กับอดีตอีกต่อไป เสียงลมหายใจเธอหนักแน่นขึ้น ลึกขึ้น เหมือนเพิ่งหายใจได้จริงๆ หลังจากเงียบงันมานานเหลือเกิน เธอวางปากกาลงข้างสมุด ลุกขึ้นเดินไปยืนที่หน้าต่าง มองท้องฟ้าโล่ง ไม่มีเมฆ ไม่มีฝน แค่ฟ้าสีฟ้าใส และเธอรู้ว่าเงาเหล่านั้นยังอยู่ ยังอาศัยในมุมเงียบของความทรงจำ แต่มันไม่ใช่ผู้ควบคุมอีกต่อไป เธอคือผู้เลือก ว่าอะไรจะอยู่ และอะไรจะถูกวางลงอย่างอ่อนโยนในที่ของมัน เธอเอื้อมมือเปิดหน้าต่างกว้างขึ้น ลมอุ่นพัดเข้ามา พัดม่านขาวให้พลิ้วไหวเหมือนหายใจ เธอยืนอยู่อย่างนั้น ปล่อยให้สายลมสัมผัสผิวหน้า เหมือนกำลังลูบไล้ใจที่เคยช้ำ ภายในบ้านยังเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง เสียงที่เธอเคยมองข้าม แต่วันนี้มันชัดเจน สม่ำเสมอ และมั่นคง เธอก้าวออกจากห้อง เดินผ่านทางเดินที่ปูด้วยไม้แห้งกรอบ เสียงย่ำเท้าเบาๆบนไม้เก่า คล้ายเสียงตอบรับจากบ้านหลังนี้ บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไป เธอหยุดที่ประตูหลังบ้าน จับลูกบิดแล้วผลักออก แสงแดดพร่างพรูเข้ามา สวนเล็กๆหลังบ้านยังคงเหมือนเดิม ดินชื้นใบไม้รก แต่สำหรับเธอในตอนนี้ มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ เธอก้าวเท้าลงดิน รู้สึกถึงความแข็งความเย็นความจริงของโลก ต้นไม้เล็กๆที่เคยปลูกกับเขายังยืนต้นอยู่ แม้ไม่ได้ออกดอก แต่ยังไม่ตาย เธอย่อเข่าลงใช้มือสัมผัสดินรอบโคนต้น แล้วหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ไม่ใช่จากความสุข แต่จากความเข้าใจ เข้าใจว่าแม้บางสิ่งจะเหี่ยวเฉา แต่รากยังยึดแน่นกับผืนดิน และวันหนึ่ง มันอาจกลับมาเบ่งบานอีกครั้ง เพราะไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราโดยบังเอิญ และไม่มีความเจ็บปวดใดผ่านเข้ามา โดยไร้เหตุผลเลยสักครั้งเดียว เธอลุกขึ้นช้าๆ ปัดดินออกจากมือ แสงแดดเริ่มแรงขึ้น อุ่นไล่จากไหล่จนถึงปลายนิ้ว เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า ไม่มีเครื่องหมายของพายุ ไม่มีเงาใดเคลื่อนไหวในมุมสายตา มีเพียงฟ้ากว้าง เธอหันกลับไปมองบ้านหลังเดิม บ้านที่เคยปิดตาย บ้านที่เธอเคยหลีกหนี ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ที่เธอกลับมาโดยไม่ต้องฝืนใจ ทุกห้องทุกผนัง เก็บเสียงไว้ แต่เธอก็พร้อมฟัง พร้อมรับ แม้บางเสียงจะยังทำให้ใจสะดุด แต่เธอก็ไม่หันหนีอีกแล้ว มือข้างหนึ่งจับบานประตูไว้ อีกข้างลูบแขนตัวเองเบาๆ เหมือนบอกให้ใจนิ่ง แล้วเธอก็ก้าวกลับเข้าไปในบ้าน ด้วยก้าวที่มั่นคง ไม่ใช่เพราะทุกอย่างดีขึ้นทันที แต่เพราะเธอเปลี่ยนไป เธอรู้วิธีอยู่กับเงาเหล่านั้น โดยไม่ปล่อยให้มันกลืนตัวเองอีกต่อไป ภาพเก่าๆบนผนังยังอยู่ เธอเดินผ่านมันอย่างสงบ มองแววตาในภาพเหล่านั้นแล้วพยักหน้าเบาๆ เหมือนกล่าวคำขอบคุณที่ไม่มีเสียง ไม่ใช่แค่กับคนในภาพ แต่กับตัวเธอเอง ที่ไม่ยอมแพ้ ที่ยังอยู่ และยังเดินต่อ เพราะทุกคนที่เคยเข้ามา ไม่ว่ามาในคราบของรัก ของเสียใจ ของความกลัว ต่างฝากบางสิ่งไว้ให้เธอทั้งนั้น เธอเดินไปที่มุมหนึ่งของบ้าน โต๊ะไม้เล็กๆที่เคยวางกรอบรูป ตอนนี้ว่างเปล่า เธอหยิบแจกันดินเผาที่เคยร้าวขึ้นมา ลูบรอยแตกที่เคยคิดว่าจะไม่มีวันซ่อมได้ แต่ตอนนี้มันถูกปะไว้อย่างเรียบง่าย เธอจำได้ว่าเคยคิดจะทิ้งมัน แต่บางสิ่งก็เปลี่ยนใจเธอ เหมือนความสัมพันธ์บางอย่างในชีวิต ที่แม้จะเคยแตกร้าว แต่ก็มีคุณค่ามากพอจะรักษาไว้ เธอวางแจกันกลับลงไปอย่างเบามือ แล้วเดินไปที่ตู้ไม้ริมผนัง เปิดลิ้นชักออกมา ดึงกระดาษแผ่นหนึ่งออกจากแฟ้มเก่า เป็นจดหมายที่ไม่เคยส่ง เขียนด้วยลายมือของเธอเอง สั่นไหวแต่ชัดเจน เธอเริ่มอ่านออกเสียง คำพูดในกระดาษสะท้อนกลับมาในห้องเงียบ เป็นถ้อยคำที่เธอไม่เคยพูดกับใคร ขอโทษ ขอบคุณ และลาก่อน เธออ่านจนจบ จากนั้นก็พับมันกลับอย่างตั้งใจ ไม่ใช่เพื่อเก็บไว้ซ่อนอีก แต่เพื่อปล่อยให้มันเป็นเพียงบันทึก ไม่ใช่พันธะ เธอหันไปมองหน้าต่างอีกครั้ง แสงแดดยังคงสว่างอยู่ เธอเดินไปเปิดประตูบ้าน ลมหอมอุ่นจากโลกภายนอกโอบรับเธออีกครั้ง วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวาน เพราะเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเธอรู้แล้วว่า แม้ใครบางคนจะผ่านเข้ามาเพียงชั่วคราว แต่พวกเขาล้วนมีบทบาท พวกเขาคือบทหนึ่งในเรื่องราวชีวิต ที่เธอไม่มีวันเขียนคนเดียวได้ทั้งหมด เธอก้าวออกจากบ้าน ประตูปิดลงเบื้องหลังอย่างแผ่วเบา ไม่ใช่การปิดทิ้ง แต่เป็นการปิดอย่างเข้าใจ รอบตัวเงียบสงบ แต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยเสียงของการเริ่มต้นใหม่ เสียงของการยอมรับ เสียงของการให้อภัย และเสียงของความกล้าที่เพิ่งถูกค้นพบ เธอมองไปยังถนนที่ทอดยาว ทางเดินที่เธอเคยกลัว แต่ตอนนี้กลับรู้สึกพร้อมจะเดินต่อ เพราะเธอรู้แล้วว่า ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราโดยบังเอิญ ทุกคนที่ผ่านเข้ามา ทุกเหตุการณ์ที่เคยทำให้สั่นไหว ต่างหล่อหลอมเธอให้เป็นคนในวันนี้ ไม่ใช่เพื่อให้ลืม แต่เพื่อให้จำเป็น จำได้ว่าเธอเติบโตมาอย่างไร และเดินออกจากเงาเหล่านั้นได้อย่างไร เธอยิ้มให้ตัวเอง สูดลมหายใจลึก แล้วก้าวเดินไปข้างหน้า อย่างคนที่พร้อมใช้ชีวิต ในแบบที่เต็มไปด้วยความหมาย เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า เธอไม่จำเป็นต้องกลัวเงาอีกต่อไป เมื่อภายในใจ มีแสงของตัวเองส่องนำทางเสมอ